ห้องเรียนเตรียมอนุบาล กิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์น วันนี้คุณครูเฟิร์นมีกิจกรรมการช่วยเหลือตัวเอง การแต่งกายด้วยตัวเองมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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 แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย
เด็กๆดูคลิปการแต่งตัวด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ ต่อไปเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมค่ะ แบบฝึกหัดพี่กระต่ายเล่มสีม่วงค่ะ ดินสอค่ะ สีค่ะ จะเป็นสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปพร้อมๆคุณครูเฟอร์เลยค่ะ ถึงหน้าไหนกันแล้วคะเด็กๆ นี่ไง หน้าที่ 30 ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนลากเส้นต่อจุดให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เอ๊ะ รูปอะไรคะเด็กๆ บอกคุณครูหน่อยเร็ว ใช่แล้วค่ะ รูปเสื้อค่ะ เราจะมาวาดรูปเสื้อให้สมบูรณ์นะคะ เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ดินสอค่ะ เด็กๆลากรูปเสื้อเลยนะคะ จุดไว้ตรงรูปดินสอเห็นไหมคะ ลากต่อจุดกันเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะเด็กๆ ขึ้น เรียบร้อยแล้วค่ะ เราใส่เสื้อให้พี่แล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆก็ใช้สีระบายเสื้อระบายกางเกง ระบายผมให้สวยงาม แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งการบ้านให้คุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูเฟิร์นไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ